เอาเอาแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหกำลังถ่ายรูปอยู่เลยสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้สวัสดี ซันตาคลอสนะปีใหม่
อ่า
หลายเทศกาลเลยเอาคริสต์มาส
คริสต์มาสก็ผ่านไปแล้ว นี่เดี๋ยวก็จะเข้า
อ่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ่าสอง ครับผม
นะครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นวันเดินทางกันแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้ผมมาจากสายเอเชีย
ครับ สิบเอ็ด อ่าสายพิษณุโลกเด่นชัย
สายเอเชียนี่คือแบบโอ้โหรถแน่นมากนะครับท่านใดเดินทางไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนไปหาครอบครัวก็ใช้สตินะครับใจเย็นๆเนาะบนท้องถนนเดินทางปลอดภัยไปหาคนที่คุณรักนะครับ
อ๋อครับผม ครับผม ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเช็คเสียงก่อนพี่โยพูดไปก่อน
ครับ
ผมขอเช็คเสียงหน่อย
ก็วันนี้นะครับ เราก็พามาชมนะครับ กะว่าจะมาชม พามาชมที่ดินสวยๆนะครับ ใกล้กับซุ้มประตูเมืองลับแลนะครับ ซึ่งวันนี้เราพาเปิดกันที่หน้าประตูเมืองลับแลนะครับ พอดีกับจังหวะนี้เลย หน้าพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลเนี่ย เขามีงานกัน อ่า ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นงานอะไรนะ เดี๋ยวนึกก่อน <laughs> เป็นงาน
ได้ไปเชิญ
ลานวัฒนธรรม อ่าลานวัฒนธรรม
ครับก็
ก็จะมีถึงวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ครับแล้วก็ต่อด้วยงานปีใหม่
ครับผม ปีใหม่
นะใช่ไหม
ครับผม
ก็ตามแถวนี้ก็อย่างที่เรารู้กันดีก็เมืองลับแลนี่ก็เป็นสถานที่สำคัญของอุตรดิตถ์อยู่ละ
ตอนนี้เลยนะเมืองลับแลนะ เป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้มีการพัฒนาต่างๆในข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นโลตัสนะครับ แล้วก็เป็น อ่า ห้างสรรพสินใช่
ตามแถวนี้ก็ได้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวจะมีศึกษาพันธ์ชวนใหม่มี
เจริญหมดแล้วครับ ครับผม
ก็ใครที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนเส้นเมือง
อุตรดิตถ์ลับแล
ลับแล
ครับผม
นะครับจากแยกมาเท่าไหร่
จากแยก อ่า แยกไหนครับ
แยกแยกพิจารณาแยกเมือง
แยกเมืองมาเนี่ยประมาณสักสองกิโลครึ่ง
ครับ อ่าสองกิโลครึ่ง
สองกิโลครึ่งนะครับ
ครับ
อ่า
เบนซ์ดูให้มันถูกทาง
เอ้ย มึงถ่ายที่มึง
ถ่าย ถ่ายถ่ายเราเนี่ยไปถ่ายน้องเขาถ่ายเราถ่ายเรา
ถ่ายได้ไหม ครับผม
นะครับก็มีอะไรสวยๆงามๆให้ดูกันบ้างนะก็นี่เลยท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับติดถนนเส้นที่จะมา
ครับ
ลับแลนะครับ
ครับผม
เหมาะสำหรับการทำธุรกิจต่างๆหรือว่าอะไรเนี่ย ต้องห้ามพลาดไลฟ์สดนี้แล้วก็ที่สำคัญใครที่ชมไลฟ์สดนี้มีส่วนลดพิเศษให้นะ
ครับผม ก็อย่างที่บอกครับ
โอเค
เป็นที่ดินแปลงสวยๆนะครับ ใกล้กับถนนบายพาส ซึ่ง รถเข้าออกสะดวก
ถูก
แปลงนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะ เหมาะเป็น โรง
โอ้โหได้หมดทำธุรกิจ
โรงลงทุเรียน อ่า แล้วก็โรงแรมเนี่ย เพราะว่าที่สวย
ใช่ ผมว่าทำเกี่ยวกับอ่าประเภทพวกร้านค้าร้านขายร้านอาหารโรงแรม
ครับผม โอ้ทุกอย่าง เพราะที่สวย
บ้านจัดสรร
และที่
บ้านจัดสรรได้นะ
ได้
บ้านจัดสรรนี่ได้นะเพราะ
และที่สำคัญนะเป็นที่เนินสวยนะ ที่สูงอ๋อ
ที่สวยถมแล้ว
ครับผม
นะครับไปเดี๋ยวเราจากแยกจากซุ้มประตูเมืองลับแลเดี๋ยวเราจะตรงกลับเข้าไปในเมือง
จากซุ้มประตูเมืองลับแลนะครับ ก็
ประมาณหนึ่งกิโล
ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
ครับผ่านปตทไปเดี๋ยวเรานั่งไปคุยไปแล้วกันนะครับ
ครับผม ก็ช่วงนี้นะครับ อ่า ก็เมืองลับแลอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวนี้ก็การท่องเที่ยวอะไรเขาก็ ดีนะครับ มีนักท่องเที่ยวดารงดารานี่มาเยอะนะ
ครับ
ช่วงนี้ อ่าเขาก็มา
น่าอยู่ลับแล
ครับผม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออุตรดิตถ์เนี่ยข้อดีของอุตรดิตถ์คือ เรื่องภัยพิบัติเนาะไม่มีเนาะ
ครับผม
น้ำท่วมน้ำแล้งอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีแล้วก็
อันนั้นก็
ชีวิตความเป็นอยู่ค่าครองชีพก็ยัง
ดีครับ
อ่าถูกนะครับ
ถือว่าแบบสบายๆเลยครับ ใช้ชีวิตอยู่อุตรดิตถ์อย่างที่บอกว่าอุตรดิตถ์เป็นเมืองน่าอยู่ครับ
ครับ
การใช้ชีวิตการเดินทางเนี่ยแบบใช้ชีวิตแบบ slow life ได้เลย
ครับก็
การกินก็โอ้ของกินเยอะแยะมากเลยแบบ ถ้าไปดูช่องติดตามดารานะ ที่ที่เขามานะรีวิวอะโอ้โห ของกินนี่ถูกๆเลยนะครับ
ครับมาก็มาถึงตัวทรัพย์กันนิดนิดนึงตัวทรัพย์ก็เป็นที่ดินเนื้อที่หกไร่กับเก้าสิบสี่ตารางวาพี่โอนะครับก็จะเป็นติดถนนเส้นนี้เลยเส้นเมืองอุตรดิตถ์รับอำเภอลับแลนะครับก็ติดเป็นถนนสี่เลนเส้นหลักนี้เลย
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับ โซนนี้ไม่ค่อยมีของมาขายนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
มีบอกเลยว่าเป็นของ rare item นะครับ
ครับผม
อ่ะมาพี่โอมีเสริมตรงไหนไหมตรงนี้
อ่า ก็ตอนนี้ก็ออกมาจากประตูเมืองลับแลนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ครับ
ซึ่งที่ดินของเราน่ะจะอยู่ซ้ายมือ และบอกได้เลยว่าที่ดินน่ะ มันเป็นที่ดินแบบว่า เหมาะสำหรับทำธุรกิจต่างๆเนอะทำเลดีทุกอย่างดีหมด
เนาะ ถ้า ถ้าจะเข้ามาเข้าไปในเมืองก็อยู่ประมาณสักสองถึงสามกิโลเมตรแต่ถ้าเข้ามาจะมาหาตัวอำเภอลับแลตรงที่เราเปิดคลิปกันเมื่อกี้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
ครับผม
ท่านใดที่กำลังหานั้นก็ตามแถวนี้นี่คือร้านค้าร้านอาหารที่สำคัญสถานศูนย์ราชการโรงพยาบาล
ครับ
ใกล้นะครับ
อ่า
ผมนึกว่ามันเหมาะสำหรับทำบ้านจัดสรรได้นะหกไร่นี่กำลังสวยเลย
ครับผม
นะครับ
เพราะว่าที่ดินแปลงนี้มันมันอยู่ระหว่างกลางตัวเมืองกับตัวลับแลซึ่งสัญจรเนี่ยไปทั้งสองอำเภอได้อย่างสะดวกสบายนี่
ถูก ใช่ใช่ใช่
สังเกตง่ายๆเนี่ย ใกล้กับปั๊มปตท ทางเข้าประตูเมืองลับแลอ่า
ครับถ้ามาจากทางในเมืองก็อยู่ทางฝั่งขวามือใช่ไหม
ครับผม
ก่อนถึงปั๊มปตทนะครับอยู่ขวามือนะครับ
ก็ ก็เป็นที่ดินแปลงสวยๆนะครับ ก็คือถมแล้วก็คือคุณไม่ต้องมาถมเลย ใช้งานได้เลย ซื้อมาปุ๊บใช้ได้เลยอ่า
ครับ
แล้วที่สำคัญนะแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ สวย
เนี่ยถึงแล้ว
สวยงามนี่
นี่จะเริ่มจากตรงนี้เลยเดี๋ยวเราพาจอดตรงนี้เดี๋ยวเราเดินไป
อ่าครับผม
นี่แหละมันถึงละนะครับ
นี่เลย อันเนี้ยอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามีภาพมุมสูงให้อ่า
เดี๋ยวปรับภาพมุมสูงให้
นี่เลย เป็นที่ดินแปลงสวยๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นสามโฉนดรวมกันนะครับ เนื้อเนื้อที่รวมกันอยู่ที่หกไร่ เก้าสิบสี่จุดหก ตารางวานะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ติดถนนหน้ากว้างประมาณ เกือบเจ็ดสิบเมตรอ่ะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถือว่ากว้างมาก แล้ว ที่ดินแปลงนี้จุดเด่นก็นอกจากติดถนนเส้นหลักทางหลวงแล้วอะ ฝั่ง อีกด้านก็ติดถนนซอย
ใช่ตอนนี้เราพา
เกือบร้อยเมตร
เราพามาดูบรรยากาศรอบๆเลยเบนให้ดูบรรยากาศรอบๆได้เลยครับ
อ่าครับผม
ดูเห็นหน้าเราพี่เราน้องเราสองคนบ่อยแล้วนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกก็คือที่เราจอดเมื่อกี้ก็คือจุดเริ่มต้นของตัว
อ่า
ตัวแนวเขตที่ดินสำหรับแปลงที่เรามานะครับวันนี้ใครเผื่อใครเพิ่งเข้ามาครับ
ครับผม
AM assets ครับยอกับพี่โอพามาชมครับที่ดินสวยๆติดถนนสี่เลนเส้นหลักระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอลับแลนะ
ครับ
ติดเส้นหลักตรงนี้เลยนะครับกับที่ดินแปลงนี้เลยครับเนื้อที่หกไร่กับเก้าสิบสี่ตารางวาพี่โอ
ครับผม
นะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาด้วยเอกสารสิทธิ์เป็นอะไร
เอกสารสิทธิ์เป็นนสสี่จอนะครับ
คุดแดง
ครุฑแดงนี่
นะครับ
ซึ่ง
โฉนดไม่ได้ติดอะไรนะตัวนี้โฉนดพร้อมโอนนะ
ไม่ได้ติดอะไร โฉนดพร้อมโอนก็แต่ว่าที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นโฉนดรวมสาม สามโฉนด
ครับ
อ่าครับผม
เอาล่ะก็เป็นเนื้อที่รวมแล้วกันเนื้อที่รวมก็คือหกไร่กับเก้าสิบสี่ตารางวาข้อดีเลยเนี่ยคือแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนเส้นหลักนี่เลยระหว่างตัวเมืองอุตรดิตถ์กับอำเภอลับแลนะครับ
อ่า ครับ ครับ
ถ้าเรามาจากทาง ตัว เมืองอุตรดิตถ์ก็อยู่ประมาณสัก สองถึงสาม กิโลเมตรก็คือตามแถวนี้ถ้าไปหาชาวบ้านก็เนินสอง
เนินสอง
อ่าแต่ถ้ามาจากทางฝั่งไอ้ตัว
อ่า
ซุ้มประตูเมืองลับแลก็อยู่เลยปั๊มปตทมานิดนึงก็อยู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ครับผม
นี่
ฝั่งนี้จะเห็นชัดหน่อยว่าที่ดินถมไม่สูงมากนี่
อ่านี่เลย ใช่ข้อดีของแปลงนี้เลยอีกอย่างข้อที่สองนะครับ
ครับผม
ที่ดินถมแล้วเต็มพื้นที่พี่โอ
อ่า
แล้วถมไว้สูงด้วยนะ
ครับ
ถมไว้แบบโอ้คุณเข้ามาถ้าเกิดอยากจะทำโกดังอยากจะทำตัว อ่าศูนย์ กระจายสินค้า
ครับผม
หรือว่า อะไรที่เป็นแบบอ่า ห้างสรรพสินค้าหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะนะโกดังสินค้าต่างๆนี่เหมาะเลย
อ่า เนี่ยผม ผมผมนึกถึงเออลงลงลงสวนลงทุเรียนอะ
หกไร่เนี่ย อ่า
เพราะว่าทำไมถึงเหมาะหนึ่งติดถนนหลักสองติดบายพาส
ใช่
ซึ่งบายพาสเนี่ยสามารถไปออกถนนอ่าเส้นอุตรดิตถ์เขื่อนเนี่ย
ครับ
สบายๆเลย
บายพาสใหม่
อ่าใช่
นะครับแล้วที่สำคัญก็คือแปลงนี้รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆนะ
ครับผม เนี่ยเดี๋ยวเบนพาพาดู
ด้านหน้าติดถนนเส้นหลักลาดยางด้านข้างเป็นติดถนนซอย
คอนกรีต
ผมถึงบอกว่าพอติดถนนซอยด้านข้างนี้ได้อีกเนี่ย ใครที่กำลังมองหานักลงทุนนะที่กำลังมองหาไว้ทำโรงแรมทำหมู่บ้านจัดสรรต่างๆเนี่ย
อ่า
เหมาะนะคุณไม่ต้องไปทำลงทุนสาธารณูปโภคเอง
ใช่
ไฟฟ้าประปาถนนสองด้าน
ครบ
ที่สำคัญถมนานแล้วด้วยถมมานานละ
แล้ว
นะครับ
อยู่ในย่านเศรษฐกิจเลยนะบอกเลยนะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในย่านเศรษฐกิจเพราะอะไรเพราะว่าอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอลับแลซึ่ง
ถูกต้อง ครับ ถูก
ส่วนอำเภอลับแลตอนนี้เป็นเป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งมีผลไม้ขึ้นชื่อว่าทุเรียนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับผม
ครับ ครับ อ่า มันเหมาะสำหรับทำบ้านทำที่พักอาศัยนะเพราะบรรยากาศรอบบ้านรอบด้านรอบด้านทุกอย่างเนี่ยคือผมว่าน่าอยู่
ครับ อ่า
น่าพักอาศัยเดินเดินทางเข้าออกสะดวก
ครับผม
มากๆอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยคือและยิ่งถ้าเกิดเป็นคุณเป็นคนทำธุรกิจอ่ะอันนี้ลูกค้าวิ่งมาหาคุณแน่นอนเพราะ
ครับ
มันติดเส้นหลักอะเด่นเด่น
อ่า
นี่เลยเด่นมากนี่นี่อ่ะพี่โยเดินขึ้นไปเนี่ยให้ดูความความว่าถมเนี่ยเนี่ยแล้วก็ถมเต็มพื้นที่แล้วเนี่ยพี่โยดูดิ
นี่ ก็ถม เกือบเมตรเลยนะ สูงอ่ะ
โอ้
อ่า
แล้วก็ไฟฟ้ามีครบแล้วทุกอย่างมีครบแล้วนะครับกับแปลงนี้
จากที่มองเห็นรูปแปลงนะครับ เนี่ยเป็น
จากราคา
สวยๆ
นี่เลยจากราคาไร่ละสามล้านสอง
ตอนนี้ก่อนปีใหม่
จัดโปรปีใหม่ไปเลย
อ่า
เจ้าของบอกว่า ลดราคาปรับราคาเหลือเพียงไร่ละสามล้าน
ครับผม
ลดไปไร่ละสองแสนนะคุณ
ครับผมแน่
เท่ากับหกไร่เนี่ย ลดไปไร่ละสองแสนลดไปล้านสอง
ลดเป็นล้านสองเลยไอ้
ครับแต่แปลงนี้ขออนุญาตเป็นขายรวมนะ
ขายรวม
อ่าทั้งหมดหกไร่เก้าสิบสี่ตารางวาเนี่ยขอเป็นขายรวม
ครับ
ไอ้คำว่าขายรวมสมมุติคุณมีเพื่อนมีพรรคมีพวกมีฝูง
ก็
มาแบ่งกันเอาไหมเพราะหน้ามันกว้างมาก
อ่า ครับผม
จะแบ่งครึ่งแบ่งสามแบ่งสี่ได้หมดเพราะ ด้านหน้ากว้างติดถนนด้านข้างมีถนนซอยอีก นะครับ
ผมบอกได้เลยว่าซื้อเก็บไว้ไปต่อยอดอะ
โอ้ราคามีแต่ขึ้นพี่
โคตรคุ้มเพราะว่าเป็นแปลงที่สวยมากนะ ผมบอกได้เลย
ตารางวาไม่ถึงแปดพันพี่โอ
ให้วิ่งหาเลยครับ ผมบอกได้เลยว่าแปลงนี้สวยจัดเลย
ไม่มี แปลงแปลงนี้สวยมากแปลงนี้สวยมากนะครับ
สวยจริงครับ แล้วก็ราคาก็ดีด้วยอ่า
ราคาดีตารางวาไม่ถึงแปดพันนะฮะ
ครับผม
ครับผมคุณได้ค่าทำเลที่ติดถนนเส้นหลัก สองมีถนนด้านข้างด้วยสาม เอกสารสิทธิ์เนี่ยปลอดภัยแน่นอนโฉนดพร้อมโอน
ครับผม
สี่ที่ดินถมแล้วเต็มพื้นที่ไม่ต้องไปพัฒนาอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว
อ่า ครับผม
นะครับเข้ามาสามารถใช้ประโยชน์ได้ทันทีต้องแปลงนี้เลยครับพี่โอนะครับ
ใช่
จากสามล้านสองแสนเหลือเพียง
เหลือเพียงไร่ละสามล้านบาทนะครับผม
ไร่ละสามล้าน นะครับ
ก็ ถ้าใครสนใจก็คุยกับหุ้นส่วน หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ได้
น่าเลย
ผมบอกได้เลยว่ามันหาไม่ได้แล้ว
ตารางวาไม่ถึงแปดพันนะครับคุณเอาไปจัดการเนี่ยมีกำไรนะเพราะ
ครับผม
ถ้าไปซื้อที่มันยังไม่ได้ถมเนี่ยต้องไปจัดการถมอีกอะไรอีกนะแต่อันนี้ถมพร้อมใช้งานนะครับสำหรับ
ครับผม ก็ถ้าท่านใด
ครับ
สนใจนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียด หรือว่าขอดูโฉนงโฉนด
ครับ
ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง
ครับ
แล้วก็เบอร์ที่สำนักงานนะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก นะครับ
ถูก
ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ แล้วก็จะมี ไลน์ ไลน์ แอด ก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ ก็ส่วนท่านใดที่ดูใน
อ่า
YouTube นะครับอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนสำหรับท้ายคลิปเดี๋ยวผมให้น้องเบนซ์ไปแปะภาพมุมสูงเป็นวิดีโอมุมสูงแปะไว้ให้
ครับผม อ่า
นะครับก็จะมองเห็นภาพรวมเลยถมแล้วเต็มพื้นที่รูปแปลงเป็นแบบไหนส่วนท่านใดที่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ inbox มาได้ดูในคอมเมนต์มาได้แล้วก็เดี๋ยวเรามีทีมงานแอดมินคอยตอบไปให้นะครับก็
ครับผม อ่า ครับผม
ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆมีที่ดินสวยๆแบบนี้ครับมีบ้านสวยๆสำหรับการลงทุน เอ้ยมีบ้านสวยๆมีที่ดินสำหรับลงทุนแบบนี้นะครับไปกดติดตามทุกช่องทางของ AM assets ที่พี่โอได้กล่าวไปแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็พี่โอมีอะไรอวยพร
แล้วก็ ยังย้ำเสมอนะครับว่า
อ่า
AM assets เนี่ยยังอยู่คู่กับพี่น้องนะชาวอุตรดิตถ์และก็ชาวนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์
ถูกต้อง
หรือ อ่าชาวบ้าน
ครับ
ทั่วไปที่กำลัง
เข้าถึงง่ายนะครับช่วงหลั่งพี่โอมีคนมาเคาะกระจกแล้ว
ใช ครับผม
พี่ทองไปไหน <laughs> พี่ทองไปไหนเดี๋ยวนี้ขาดทองไม่ได้เลยนะครับ
ครับผม เราก็พยายามจะเป็นอ่า
เข้าถึงง่ายมาเถอะมามาพูดมาคุยกันอย่าคิดว่าเฮ้ยมันบริษัท
ครับผม
มันต้องคุยยากไม่ใช่นะครับ
ครับผม
ยิ่งเราเปิดมานานเรายิ่งคุยง่ายเพราะเราเป็นลูกหลานชาวอุตรดิตถ์โดยตรง
ครับผม
นะฮะก็เข้ามาพูดมาคุยกันเข้ามาให้คำ ให้คำปรึกษาฟรีมาพูดมาปรึกษากันก่อน
อ่า ครับผม
นะครับก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยพี่โอ
ครับผม
ปีใหม่ปีใหม่
ก็ช่วงปีใหม่เนี้ยก็ ขอให้ทุกท่านนะครับอ่า
ครับ
มีความสุขแล้วก็ ผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันนะครับอ่าเชื่อว่าเวลาเนี่ยมันจะเยียวยาทุกอย่างนะครับแล้วมันจะผ่านไปนะครับเราแค่
ใช่ ถูก
อ่าปรับตัว ปรับตัวให้เข้ากับมัน
นี่
อ่า
ผมให้ที่สั้นๆเลย
ครับผม
ครับตั้งสติครับ
ครับผม
ทุกอย่างในทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอขอเพียงคุณตั้งสติมีสตินะครับ
แล้วก็ ครับผม
ก็ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีเสมอนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเดินทางนะครับผมก็ฝากนะครับก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ
ถูก
แล้วก็ถ้าดื่มแอลกอฮอล์ก็พออยากขับก็แนะนำ
อย่าขับนะ อย่าขับแล้วกัน
ถ้าใครคอไม่แข็งก็แนะนำให้อยู่บ้านดีกว่า
โอ้ก็
ครับผม
ดื่มไม่ขับอะนั่งเมาอยู่บ้านแหละนะครับก็
ดื่มไม่ขับ <laughs> ครับผม
ส่วนท่านใดที่กำก็อย่างที่บอกครับก็เดินทางไปไหนก็ขอให้ใช้ชีวิตแบบมีสตินะครับปลอดภัยก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับแต่อย่าลืมว่าปีนี้หวยออกที่สองนะฮะ
ครับผม อ่า โอ้โห
<laughs> ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับแปลงนี้นะครับหกไร่เก้าสิบสี่ตารางวาเพียงไร่ละสามล้านบาท
ครับผม
นะครับกับทำเลนี่เลยครับเดี๋ยวให้น้องเบนซ์แผนให้ดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับกับทำเลสวยๆแบบนี้นะครับติดถนนสี่เลนติดถนนซอยด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาไว้ลงทุน
อ่า ครับ
หรือว่าทำธุรกิจต่างๆแนะนำแปลงนี้นะครับ
ครับผม
ไป
แน่ก
โอเควัน็นี้เดี๋ยวช่วงบ่ายยอกมีโอนบ้านอีกหนึ่งหลัง
ครับผม
นะครับทำงานยันวันสุดท้ายนะครับ
ยังวันวันวันจันทร์
วันจันทร์ที่ดินปิดไงมันต้องโอนวันนี้
อังคาร อ๋อแต่ของเรายังเปิดบริการอยู่นะ
<laughs> ยังเปิดอยู่ยังเปิดอยู่
ครับผม
นะครับก็ท่านใดที่สนใจแปลงนี้ก็ inbox มาสอบถามได้สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้ก็ยังยืนยันคำเดิมก็ของเราราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลง
ครับ ครับผม
นะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับด้วยความรวดเร็วนะฮะวันนี้ <laughs>
ครับผม